เอาละครับวันนี้ครับพบกับผมช่างอ๊อฟบีดีหรือช่างอ๊อฟวัดด่านกันอีกครั้งนะครับนะก็มาดูครับงานปั้นคันนี้นะครับนะพี่ใหญ่นะครับพี่บิ๊กนะฮะไม่รู้ว่าพี่แกเขาจะสูงไปไหนนะครับคันนี้ <laughs> เราก็จะมาดูรอยเสียหายกันนะครับนะก็ตอนนี้ก็มาดู บาดแผลของคันนี้ดูข้างในแล้วก็มีรอยปะอยู่บ้างนะครับนะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับลองมาดูในกระบะกันครับว่า จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวดูกัน ลองเปิดดูครับจ้าเอ๋โอ้โหช้ำเอาเรื่องนะครับกระบะ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะลงมือทำผมก็จะลูบนะฮะพอดีก็โป๊ไฟเบอร์บางส่วนแล้วแต่พอดีไปเจอรอยบุบนะฮะช่วงล่างนะครับนะก็ต้องจัดซะหน่อยฮะคือจะไม่ปล่อยนะครับอยากให้สีโป๊ให้มันแบบว่าบางที่สุดเท่าที่มันจะบางได้นะครับนะ ก็บุบผมก็จะทำการเคาะขึ้นมาก่อน ดูนะฮะช่างออฟเขาก็จะเคาะนะฮะ ลูบก่อนนะฮะลูบว่ามันอยู่ตรงไหนก็ดันออกมาจากข้างในก่อนนะครับ ลองกดดูว่าเหล็กมันดุ้งไหมอะไรไหมก็ดูแล้วไม่น่าดุ้งนะฮะ ก็ดันดันดันดูแต่ดันดูแล้วไม่น่ามาไม่มาก็เคาะไล่เลยครับให้มันขึ้นมานะครับนะ <laughs> บังคับให้มันขึ้นมา <laughs> เป็นไงเคาะเหมือนเซียนเลย <laughs> แต่ไม่ใช่เซียนครับงานนี้ <laughs> ดูรูปเลยรูปหาเซียน <laughs> ไอ้ห่าดูเลยเนี่ยเหมือนเซียนจริงๆอ่ะดูก็ทำ เนี่ยดูเขาเคาะแล้วเขาจะ สะบัดสะบัดค้อนเพื่ออะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> เคาะดีๆแบบชาวบ้านไม่ได้ด้วยนะ <laughs> ต้องมีแบบเคาะแบบไถนา <laughs> แล้วก็ลองลูบนะครับลองลูบดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ยังใช้ไม่ได้นะครับยังไม่มา ยังไม่มานะครับทำไงครับช่างออฟครับเอาครับเอาครับดูแล้วเหมือนจะเก่ง <laughs> เอาแล้วครับเคาะแล้วครับทีนี้ เคาะไล่กันอีกทีนะครับเอามันจนมาครับตอนนี้กำลังตะล่อมมันอยู่นะครับ ลองลูบดูครับมายังครับช่างออฟ น่าจะมาแล้วนะครับปิดแล้วตอนนี้ก็มาแล้วครับเริ่มเรียบแล้วครับ แต่ก็เรียบไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับนะ เดี๋ยวจะลงไฟเบอร์กันอีกทีตอนนี้ก็ลองลูบไล่ลูบไล่โอเคแล้วนะครับแต่รู้สึกว่าจะโรคจิตหน่อยนะครับนะช่างออฟมันเป็นคนแบบว่าพวกโรคจิตอะ <laughs> นิดหน่อยก็ขออีกนิดนึง <laughs> รถเขาดีๆก็เสือกไปเคาะรถเขาซะอีกกู <laughs> เคาะไม่เลิกซะด้วยไอ้นี่ <laughs> พอครับช่างออฟพอเชื่อกู <laughs> ลูบครับลูบครับได้ยังพอยังเอายังไงพอยัง ยังลูบหาเซียน <laughs> อ๋อไปเจอครับเจอตรงประตูครับงานนี้เจอตรงประตูแล้วขอบประตูไม่เท่ากันนะฮะสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ ก็จัดการนะฮะกระแทกมันออกมาเลย เคาะแบบไม่สนโลก ไม่ใช่รถเรานะครับเคาะอย่างเดียว ก็ลองลูบดูครับว่าเสมอไหม เราเปิดมาอีกทีครับเจออยู่ข้างล่างอีกหน่อยนะครับ เคาะอีกทีนะครับเคาะแบบไม่สนโลกเหมือนเดิม ไอ้เหี้ยเคาะไม่เลิกจริงไอ้นี่ เคาะเสร็จก็ลองปิดเช็คดูนะครับว่าเสมอกันหรือยังเอาลองมือลูบดูนะครับลูบหาเสี้ยนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ลูบเสร็จรู้สึกว่าโอเคก็พอนะครับช่างออฟนะก็มาติดตามผลงานคันนี้กันนะครับพี่น้อง